นี่ก็สูงเอาเรื่องแล้วนะ
ใช่ไหม ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง มีผู้หญิงนั่งอยู่นั้นทุกคน เฮ้ย ใครวะ คุยใครอะ เรียกใครวะพี่ สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วพี่แฝด วี สอง ทุกคนนะ ตอนนี้ผมนั่งตรงวัดร้างนะพี่ ซึ่ง ผมอยู่บริเวณด้านหน้าพระพุทธรูป หลายคนก็คงจะเคยเจอแล้วก็เคยดูคลิปบ้างแล้วทุกคนนะแต่ว่า ผมมาครั้งนี้เพราะว่า มี โอ๊ยทุกคน แน่นจัง โทษทีครับแน่นมากเลย มีคนบอกว่า คนไร้บ้าน เหมือนคนเร่ร่อนอะมาอยู่แถวนี้ เป็นผู้หญิง ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงใช้ที่นี่เป็นที่ หลบหรือว่าที่อยู่ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยทุกอย่างนะทุกคนนะ ยิ่งเป็นผู้หญิงก็ยิ่งอันตรายพี่ผมมาเพราะมาดูเขาทำไมถึง ใช่ คนจริงๆใช่ไหม นะ ที่ชาวบ้านเจอ แรงใจมี ในกระเป๋ามีพวก ผ้าห่ม แล้วก็มีเสื้อผ้าเล็กน้อยๆเผื่อเป็นคนที่แบบเดือดร้อนจริงๆ แล้วก็ไม่มีบ้านอยู่จริงๆผมอาจจะให้เขานะ ที่สำคัญผมไม่ประมาททุกคนนะ นะ เรื่องนี้สำคัญมากๆนะ ผมก็ พกไว้ตลอดเวลาเวลาเข้าป่า เหล็กไหล นะ ขาดไม่ได้เลยนะมันขาดไม่ได้จริงๆเหล็กไหลเนี่ย สำคัญมากๆครับผม ก็ผมก็ทำการไหว้พระเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็แค่มานั่งดูนั่งรอว่า หญิงสาวคนดังกล่าว จะโผล่มาตรงนี้ไหม ผมเกรงว่าจะเป็นพวกสมิงผีป่านะ แล้วก็ ชาวบ้านบอกว่าก็แอบระแวงเหมือนกันนะเวลาเดินมาแถวนี้หาของป่ากลางคืน หาพวกอะไรนะครับว่ากบ หรือว่าพวก อ่าอะไรว่าไงนะ บางคนมาหาปลาแถวลำห้วยเนี่ย เขาบอกเขาระแวงเขากลัวจะไม่ใช่คน นะผมก็อยากเข้ามาดูว่าเป็นใครกันแน่ ผมพยายามไปดูแถวลำห้วยด้วยทุกคนนะแถวที่เป็น เส้นที่น้ำไหลผ่าน ไม่แน่เขาอาจจะเดินไปไปมาทางไหนก็ได้ทุกคน ตอนนี้ทุกอย่างยังเงียบทุกคนยังไม่มีผิดปกติอะไร ตอนนี้ทุกคน ประมาณบ่ายสามโมงได้บ่ายสามโมงกว่าได้ทุกคนนะซึ่งผมก็คิดว่ามันเริ่มเย็นเรื่อยๆแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งอยู่นาน บรรยากาศ หรือว่าพื้นที่แห่งเนี้ยมันเริ่มโพเพเริ่มจะ ดูแบบ มีความ เอาตรงคือมีความหลอนนะเออ ผมไปเดินดูฝั่งนู้นทุกคนนะก็ยังไม่มีวี่แววอะไรยังเงียบอยู่ทุกคน รอต่อไปนะ คนสังเกตไหม ว่าที่นี่ยิ่งเย็นยิ่งเงียบ ยิ่งดูอึมครึมอึมครึมมากขึ้น ก็เอาตรงก็แอบระแวงนะมาคนเดียวแต่ว่า นะทุกคน มาคนเดียวก็แอบระแวงนะแต่ว่าต้องทำแบบใจดีสู้เสือไอ้พี่ นะ เราผ่านไปได้ <laughs> เราจะเป็นใจดีสู้เสือ ผมลองไปตรงต้นไม้ต้นนี้ดูทุกคน โอ้พี่ นี่ก็สูงเอาเรื่องแล้วเนี่ย แต่มันไม่เจออะไรทุกคน นี่เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนคนตะโกน ได้ยินไหม มาจากข้างล่างพี่ เสียงเหมือนคนตะโกนจากข้างล่างพี่ เมื่อกี้ผมนั่งอยู่อย่างเงี้ยพี่ใช่ปะ ผมได้ยินเสียงคนตะโกนเหมือนมาจากข้างล่างอะพี่ ชัดเจนมากนะ ใครวะ มาจากบ้านล้างอะบอกทุกคน ตรงนี้บ้านล้างอยู่ใช่ปะ ไม่แน่นะทุกคนนะ เสียงอาจจะมาจากทางนั้นก็ได้เดี๋ยวผมลงไปดูนะทุกคน จะลองลงไปดูกัน พาพี่ เอฟ ซี พร้อมกันด้วย ไปดูด้วยกันเลย ว่ามีอะไรหรือเปล่า ไป บ้านล้างพี่ บ้านใครอ่ะ ผมได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ทุกคน ผมไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปนะทุกคน เข้าไปโม่ก็อันตรายทุกคนบอกเลย เสียงดังจากข้างในจริงๆนะผมก็ยัง คิดอยู่อย่างเดียวคือดังมาจากบ้านหลังนี้ที่ ชัดเจนนะว่าดังมาจากข้างในนี้ ผมไม่คิดไปเองแน่ๆ นั่งดูแถวนี้ดู เพื่อเสียงจะออกมาทางนี้จริงๆทุกคน นั่งเฝ้าบ้านอย่างนี้ดีไหมทุกคนแต่ไปหานั่งที่แบบปลอดภัยหน่อย นี่มันเห็นชัดเกินไป ผมก็นั่งหลังหินนี้เพื่อหลบดีกว่าทุกคน ผมยังได้ยินเสียงผู้หญิงอยู่เลย ที่ดังมาจากข้างในบ้านเนี่ยผมยังได้ยินเสียงทุกคนเนี่ยตอนเนี้ย ผมว่าผมไม่หูฝาดนะผมได้ยินจริงๆนะทุกคน เสียงชัดมากเนี่ย คือเขาอยากให้ผมได้ยิน เขาอาจอยากให้ผมได้ยินก็ได้นะทุกคน นั่งดูว่าเผื่อมีเขาโผล่ออกมา ทุกคน ผมเดินมาข้างล่างแล้วนะผมไม่หลบนะ ผมเปิดเผยนะผมมาที่นี่นะทุกคน ซึ่งถ้าเขาเจอผม ก็เจอไปผมไม่สนใจ ผมแค่อยากรู้ว่าเขาเป็นใครนะ ทำไมถึงมาอยู่บ้านร้างแห่งนี้ เสียงน้ำน่าดังนิดนึงทุกคนแต่ว่าต้อง ต้องยอมว่ายอมดังเพราะว่าผมอยู่ใกล้น้ำมาก มาสี่โมงเย็นแล้วทุกคนนะ มาสี่โมงเย็นละตอนนี้ โอ้โหอยู่ข้างบนนะทุกคนนะ เฮ้ยพี่ มีคนอยู่ คนมีคนอยู่นั้น ใช่ไหม ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง มีผู้หญิงนั่งอยู่นั้นทุกคน มีคนอยู่จริงด้วยทุกคนมีคนอยู่จริงด้วย คน คน เมื่อกี้ผมไม่รู้เป็นใคร ไม่รู้เป็นใครทุกคน ใครวะ ใช่ไหม อยู่ที่นี่เหรอ เมื่อกี้มองไม่เห็นเพราะว่าเห็นตัวนี้มันบังแน่ทุกคน เฮ้ย ใครวะ คุยใครอะ พี่เรียกใครวะพี่ เรียกใครวะ เห็นไหม คนเรียกอะไรสักอย่างทุกคนใช่ปะ เรียกใครวะพี่เรียกใครวะ ไม่มีใครเลยอะ เรียกใครวะเฮ้ยหลอนจัดเลย อะไรอะ ผมว่าเขาจะกลับเข้าบ้านตอนไหนหรือว่าเขาจะอยู่ที่นี่จริงหรือเปล่า ถ้าเขาอยู่ที่บ้านหลังนี้เขาต้องเดินกลับเข้าบ้านหลังนั้น คุยใครวะ อืมผมไม่เจอใครด้วย มันไม่มีใครอยู่อย่างนี้ทุกคน มีใครวะ รู้เขาเสียสติหรือเปล่าทุกคน คนเสียสติหรือเปล่าทุกคน ตอนนี้เราไม่กล้าเข้าไปหานะทุกคนไม่รู้ว่าเขาปลอดภัยหรือเปล่า ลองไปหาดูไหม ไปไหนก็มาถึงแล้วคนต้องไปเขาต้องลงไปจริง ต้องลงไปทุกคนไหนก็มาแล้วพี่นะ ไป มันเป็นใคร แต่แม่ผมเห็นน้อย เย็นเย็นคุยมาครับเย็น เย็นเย็น ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแน่ พี่ไม่ยอมคุยเลยพี่ผมไม่ยอมคุยนะ ผมไล่ผมออกไปพี่ ผมไม่ยอมคุยให้พี่นะ เอางี้ ค่อยว่ากันให้รู้ว่าเขาอยู่นี่จริงทุกคน แต่ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เขายังกลัวผมอยู่ อยู่บ้านอย่างนี้ทุกคน เฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย อย่า